กากเพชรเต็มเลย
โอ้ยพ่อคนสีงามงามที่ใจใส่ใบหน้า
เออ
ยังต่อ
อะไรนะเมื่อกี้
อย่างก่อสั้น
คนจะสวยคนจะสวยสวยว่าจ๋ายังต่อ
สวยจันยา
สวยจันยายังต่อ
ใช่ตาหวาน
ใช่
คนจะแก่คือพ่อการชัย
คนจะแก่คือพ่อโจพ่อการชัย
มีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า
ลาว่ายอพ่อมือพ่อ
ไปลูกเจอกันมื้ออื่นไม่น้อย 6 โมงเย็นเด้อ
อ่ะเจอกัน
5 โมงกว่าเจอกัน5 โมงเจอกันที่เดิม
อ้อมตรงนี้ก่อน มีคนรอส่งเต็มเลยอ่ะ
อันนี้บ่ได้คนเลิกงานหรือยัง แมนเขาฝึกมาแล้วเขายังอยากไล่แต่ทุ่ม2 ทุ่มผมเลยว่าเอา6 โมงเย็น
ไม่หน่อยคืออะไรกันเว้น
โจสนใจร้านแนว
เวลาคนเลิกงานเวลาคน
เราเจอสนใจแล้ว
เวลาคนที่ดูเยอะ
ไม่เห็นน่ะ
6 โมงเย็น5 โมงกว่าเจอกัน
เอา ไปแล้ว
ไปแล้ว
อุ้ย
ใครจะถ่ายรูปน้ำลาจ้าถ่ายตอนนี้ได้นะ
เออถ่ายตะเบย
ถามว่าตอนหน้าถ่ายไม่ได้แล้วเพราะว่าจะกลับ
เออ จะกลับไปกินตำไหลบัวเหมือนเดิม
วัดมาเลยนะอย่าลืมนะอะไรอะไรนี่ เออเลย
บักน้ำ
บักน้ำ
เอาบักน้ำโอเคจ้ะ
ไปแวะปะเนี่ย
แวะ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 
แวะได้จ้ะไม่หน่อย
ปืน
อยากกินยัง
ชื่อเด็กล่าง
พี่กินตำปลาแดก
ทางหาเจ้า
ตำปลาแดกกับผักหลายๆ
จะไปหอจักงง
ตี 3เหรอมั้ง
โอ้ยคอยรับคุยคุยเลย
ไปแวะเลยจ้ะท่านเพื่อนเอกกัน
เดี๋ยวไม่หน่อยจะโทรหาจะเป็นระยะระยะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
โอ้ยจะโทรหาเป็นระยะต่อ
ได้จ้ะ
สิบ่ได้รับ
บ่โทรก็ได้จ้ะ
บ่สิบ่ได้รับ
บ่ได้กินในบักน้ำน่ะ กินในบักน้ำแด้
เปิดไป 24 ชั่วโมง
เข้ามุม
นี่ยังบักน้ำ
เปิดไปตลอด
นี่ยังบักน้ำ
เปิดไปตลอด24 ชั่วโมงเลย
นี่ยังบักน้ำ
พ่อดูอะไร TikTok
โอ้จะบักหนามทุเรียนจะบักหนาม
นั่ง
ไปนอนไหนลูก
กลับเลย
ไปเลยนี่เหรอ
โอ้ยผู้ใดจะไป
เอามากินทุเรียน
นั่งอยู่ห่างกันเนอะ
ว่าใหญ่พ่อแม่เห็นไหมยังว่ามัน
ที่แรกนั่ง ที่แรกนั่งอยู่ห่างกันเขานึกว่าเห็นเขานึกว่าโผล่อยู่เผียว
จะไม่
แม่ล่ะฮู้แล้วไม่ยังพอแล้วก็เตือนแล้วเราเห็นน่ะน่ะน่ะล่ะ
FC ล่ะ
เดี๋ยวเห็นพี่ที่เราเขามาหาล่ะตอนถ่ายรูปเลย
ซื่นบ่เลยบ่จ้ะ
กันนั่งอยู่ห่างกันเลย
ที่แรกนั่งอยู่ห่างกันครับ
ตาหวาน
เข้านึงเอาไม่เห็นอยู่ไอ้ TikTok อีหล่าครับเอาเออ
คิดกับบ่รูดแม่นบ่จ้ะ
ครับ
อ้าว
เม่นเต็มนะครับมีแต่เรื่องเสียบ
ตรงนี้นะคะ
ยังหมดจบเลยครับยาวเลยอะ
นี่ล่ะก็บ่ได้เอากล้องหันหนี แล้วมาแบบปัดเลย
เต็มจอเลยเนาะ
ฮะ
รอบหน้าต้องมาใหม่ได้เนี่ย
พอมาหมอฉีดผลได้ลูก
ได้ละไปแล้วเด้อ
โชคดีจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ
ถ้าที่ได้ขึ้นมากรุงเทพใหม่อยู่ มือใดล่ะบ่ฮู้แต่ว่าคิวอยู่
ไม่ได้หลับบ่ฮู้ซั่น
ครับเดินทางปลอดภัยไปหน่อย
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
โอ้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 
ครับเดินทางปลอดภัยโชคมัน
ไอพีเอาชุดไปด้วยไหม
ไปแล้วค่ะ เอาไว้อยู่ในเต็นท์แหละ
ไปส่งพี่ผู้หญิงขึ้นรถ
แม่ปีนางเราก็มอที่ซองร้องไห้ตาแดงอ๋อหนาเนาะอ้าย
เจ้าอีตื้อจีว่าให้เราซื้อมันบ่ เอาเบิร์เดอร์
มา เอาพี่น้องครับมือวันที่24เจอกันที่ภูเขียวชัยภูมินะครับ
บอกว่าไง ไม่เอา
อ้ำ
ว่าไงดี
อ้ำ
FC เข้ามาหลัง
โอ้ยต้องให้ซอสอนเหรอ
ของจริง
สวัสดีครับ
แต่หลายๆคนมันก็เลยว่าเลือกมา เข้ามาได้ยังไง
อันนั้นเสี่ยนนท์
แม่พึ่ง นี่ลงคลิปเลยจ้าคนดูเป็นแสนจ้ายิ้มหน่อยสิจ้าแม่พึ่งออนซอนอีสาน อันนี้สอง นี่โอเค
พบกับออนซอนอีสานอนทั่วค่ะ
ใจบ่เจ๊ วันทั่วทั่วไปอยู่กับหม่องจะเจีย
ไปแล้วค่ะ
ระวังมือด้วยล่ะ
ระวังกินแขวด้วยลูก
อุ้ยจะไปเตะวันช่องไหน
องค์หญิงค่อยไปก็อ่อนซ้อนอีสานแล้ว
วันที่4พฤศจิกาเด้อ
ค่อยไปก็อ่อน ไปก็อ่อนซ้อนอีสาน
มืออยากให้ มืออยากให้อุ้งล็อกไอ้แม่ไหมว่อนวัยรุ่นไหมร็อกคุ้ยไหม
ยังไม่ได้
ไอ้ยังก็
อยากให้ร้องเพลงร็อกของคุ้ยว่อนวัยรุ่นไหม
ปาดน้องหญิง
อยากให้ร้องเพลงร็อกของคุ้ยยังเลยเนี่ย
เอ๊ะ ว่าดูด้วย เอ๊ะ ยิงเขียนเด็กใช่ไหม
ไปแล้วนะคะ
ถ้าว่าเจ้าหาย
เลี้ยงลูกเหรอ
ปาด อัญญะทั้งหน้าห้านทั้งหลังห้านครับมื้อนี้ครับ
เต้นแล้วเต้นอยู่แล้วก็หันมาหัวใส่หนูแบบ
<laughs>
แต่มันต้องเอา
กลับแล้วนะครับ ละพี่พึ่งล้าว่าถึกซื้อยังก่อนเนี่ย ซื้อยังก่อนล้าว่าถึก โอ้น้ำฝนกลับแล้วนะครับ
4 พฤศจิกายนฝากน้ำเด้อ
อยู่ไหนครับ
ไปนั่งไป
นั่งป้ายได้นี่
อยู่ไหนนี่
ป้ายแรกนี่
อยู่ไหนอ่ะ
กฐินวัดเขาลังลพบุรีนี่
อ๋อ ที่ลพบุรี
อีสานเลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
หนึ่งรถบัส
ครับผมเจอกันครับ โอ้ยหมูเขาไปเบิดเหล่าคอยกันย่างซ่าเขาหมู
ว่าอย่างนี้แบบสำรองพอแบบมอเตอร์ไซค์ ย่างไทยอ้อมขันอยู่มาแม่น้อย ความแกมเซี่ยวพี่น้องมาแม่ไปของผม
โอ้ยกำลังใจ
แกนขับข้าเนาะระวังข่อยกับเจ้าไป
กลับแล้วนะครับ เอา วานผู้ใด ไปก้อนดอกสัน
ชอบแบบมอเตอร์ไซค์บ่ได้ว่าแบบ
เอาเจ๊ไฟเริ่มมาแล้ว
ช่องเจไฟ
ด่าให้ทีเด้อ
ช่องเจไฟอ่ะ
ยืนบางลูกเลยว่ากูก็เลี้ยวเห็นผู้ไหนได้ยิน ไม่กังซ่า
เป็นไงบ้าอีก
หมดยังหมดยัง
สุดยอดปะ
ยังแถว
สุดยอดดีๆครับ กับพี่น้องกับเบิ้งดีๆได้คลิปแบบนี้ครับเนาะ มันก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่ง ครับเบิ้งแล้วผมยิ้มไปพร้อม
รถหลาย
ผมก็ไปเบิ้งช่องนั่นช่องนี้ได้พี่น้องครับมันก็ มีความสุขดี
รถที่นี่แม่จิ้มยางไปผุด
มันยังบุบัด
ไม่ไรรถอยู่พี่
มาได้
จะไปใส่น่ะ
สวัสดีครับ
ฮะ รถต้องติดตก คาเด็กตา
แม่นว่าไปเหยียบติดตมบ่ ไปเหยียบติดตมบ่มาเหยียบมาเต้นข้างเต้นแน่เห็นไหมหน่อย เอาเหรอ กล้องนี่ยังมาปวดมาโพดแท้ กูเจ้าทายยัง
พอเวอร์ พอเวอร์เสียงดังเลยพอเวอร์
อดซ่อนกล้อง
เอาซื้อมาไทยเนาะ
แม่ว่ามายืนทางเอ็กกี้ด้วย
นี่ มาได้อ่ะ
ถ้าจะว่าคือกันคือเจ้าแบนจอย
และแล้วเขาก็เป็นเนื้อคู่กัน
เพราะว่าพี่น้องฟ้าแฝด
ก็คู่กันในหลี
ขั้นผมคนละสีขั้นผมสีเดียวกัน
เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวง
เหมือนกันทุกอย่างเลย
องค์หญิงคือกันว่าองค์หญิงเบิ้งแม่เบิ้งกับแม่แองกี้องค์หญิงยืนกลางวันนี้
แม่เมื่อผู้ดีก็
ผู้ใด ผู้ใดผู้หญิง
มึงห้ามย่องคนเจ้าของนะ ห้ามย่องห้ามย่องคนเจ้าของนะแม่มีตบนะ ย่องแม่นะย่องแม่นะ ย่องแม่นะ
เสมอกันมากสิลูก
เสมอกัน
เสมอกันว่า
เสมอกี่ภาพพยอแม่จ้าง20 บาทเอาย่องแม่จะบาทนะเอา
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอันไหนมันบ่คือกัน อันไหนบ่คือกันเอา
เออเอาความจริงมาบอกเด้
เยี่ยมเยี่ยม
อุ้ยอันนี้มีกี่ประมาณนี้มันปาก
เออ
เอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวเอาไว้ข้างในก็ได้
เอาทั้งที่คือไปเห็นในปากเขาบัดนี้
คือกันบ่
รายละเอียดนั่งเยอะเลย
คือแต่ผม
โอ้พาผู้ใดเขียนคิวให้ลูกเมื่อนี่ จะไปหาเกียรติคนแล้วถอดคิ้วแกล้งตายก็มองนั่น
ไปไปไป
ไปลูกไปเดินทางปลอดภัยนะครับ
กินหอยนะกินหอยเนาะเหมือนนึงมาพอกัน
เจอกันมาเจอกันไปลูกไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเออมาลืมจะกันเดี๋ยว
มันมาลืม
จะเอามังน้ำไปฝาก
เหมือนอย่าลืมเขาไล่สวนหลานในติ๊กต็อก
โอเค
ฝากอีกฝากอีก
อย่าลืมเขานะจ้า
เมื่อนี้เราจะไปไล่สดเด้อ
ไล่สดในติ๊กต็อกอีหลาเด้อจ้า
พ่อ